เวทีชุมนุมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มวลชนยังรอฟังการปราศัยของนายสุเทพ เทือกสุบรรณ กำหนดแผนรณรงค์ให้คนกรุงเทพร่วมเคลื่อนไหววันพรุ่งนี้คาดใช้เส้นทางแยกผ่านฟ้า ถนนหลานหลวง สะพานขาว พระรามสี่ สีลม เข้าเยาวราช ผ่านวัดสุทัศน์ก่อนกลับที่ตั้ง ประมงบุรีรัมย์เตือนผู้ใจบุญปล่อยสัตว์ช่วงปีใหม่ โดยเฉพาะปลาที่ปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาติ เช่นปลาช่อนอเมซอน ซ็อกเกอร์ ดุกยักษ์ และปลาปลากจระเข้ ซึ่งประมงเรียกว่าปลาอัปมงคล อาจทำให้ปลาพื้นบ้านของไทยสูญพันธุ์ ฟุตบอลชายซีเกมส์ อินโดนีเซียเอาชนะมาเลเซียในการดวลจุดโทษ ห้า ประตูต่อ สี่ ผ่านเข้าชิงชนะเลิศกับผู้ชนะระหว่างทีมชาติไทยและสิงคโปร์ที่กำลังแข่งขันกันอยู่ในขณะนี้ ล่าสุดตอนนี้ไทยได้จุดโทษนำอยู่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนสรุปเหรียญทองในวันนี้ไทยยังคงนำอยู่ที่ แปดสิบ เหรียญทอง
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง